สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงประวัตินักแสดงชายจากเกาหลีใต้ ยุนจีออน จีออนเกิดเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม พ.ศ. 2533 ปัจจุบันเขาอายุ 32 ปี สูง 175 เซนติเมตร น้ำหนัก 70 กิโลกรัม จีออนจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยคยองกี สาขาการแสดง จีออนเข้าสู่วงการบันเทิงในปี พ.ศ. 2556 กับการแสดงละครเวทีในเรื่อง Light and Shine หลังจากนั้นในปี พ.ศ. 2559 เขาก็มีผลงานทางด้านซีรีส์ในเรื่อง Memory และปีต่อมาเขาก็มีผลงานภาพยนตร์เรื่อง Along with the Gods The Two Worlds จากนั้นจีออนก็มีผลงานซีรีส์เรื่องต่างๆ ให้แฟนๆ ได้ติดตามกัน อาทิเช่น Stranger Dear My Room Where Starland Be Melodramatic VIP Memories You Are My Spring Jirisan Sweet Home The Wish Dinner และผลงานเรื่องล่าสุดของเขาในปี พ.ศ. 2565 ก็คือเรื่อง Tomorrow ไม่เพียงเท่านั้น เขายังเคยร้องเพลงประกอบซีรีส์ในเรื่อง Be Melodramatic อีกด้วย และนี่เป็นประวัติเพียงส่วนหนึ่งของยุนจีออนเท่านั้นนะคะ สุดท้ายนี้อยากจะฝากแฟนคลับของยุนจีออน ติดตามผลงานต่างๆ ที่จะมีขึ้นในภายภาคหน้า และขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังด้วยนะคะ ท้ายที่สุดอยากจะฝากช่องไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ